ผมไปขอเสด็จเตี่ยให้ช่วยคุ้มครองและข้างล่างเดี๋ยวทุกท่านจะเห็นผมยังตกใจน้ำใสมาก
ค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลย นะ ครั้งนี้
ตอนนี้
ก็ ผมไปขอเสด็จเตี่ยให้ช่วยคุ้มครองและข้างล่างเดี๋ยวทุกท่านจะเห็นผมยังตกใจน้ำใสมาก
ค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลย นะครับแล้วก็ไม่มีคลื่นลมที่เป็นอันตรายหรืออุปสรรคเลยก็ภาวนาว่าตลอด ภารกิจนี้ขอให้คลื่นลมและอากาศเป็นเช่นนี้ นะครับ
จาก การประเมินโครงสร้างเรือเป็นยังไงบ้างคะ
เรือหลวงสุโขทัยยังคงตั้งเหมือนเดิมเอียง7องศา นะครับก็ ยังไม่มีอะไรที่มาทำให้เรือจะมีอันจะต้องเอียงหรืออะไร ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างแต่สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นเหมือนถ้าทุกท่านดูสารคดีไททานิกอะไรเนี่ยนะก็จะมีเพรียงมีอะไรแล้วภาพที่เห็นก็จะเห็นปลาว่าย กลายเป็นที่อยู่อาศัยหนึ่งของปลาและสัตว์ใต้น้ำนะครับจะทำทุกอย่างอะไรขึ้นได้ขึ้นหมดเพราะขีดความสามารถของสหรัฐ มีอุปกรณ์ตัดเหล็กด้วย
ค่ะ
มีอุปกรณ์ทุกอย่างและเครนมหาศาลที่ยกของขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ดุลพินิจอะไรที่จะเป็นสิ่งที่เอาเป็นประโยชน์ขึ้นมาจะนำขึ้นมานะครับ
ในส่วนของป้ายเรือสุโขทัยอะครับคาดว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับถึงจะขึ้นมาถึงข้างบนฝั่ง
เนี่ยกำลังขึ้นแล้ว กำลังตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมากับนักดำชุดแรกเลยครับ
ก็คือภายในวันนี้จะได้เห็นภาพป้าย
ถูกต้องครับถูกต้องครับประมาณที่กองทัพเรือได้200ล้านเป็นงบของกองทัพเรือ110ล้าน
และในส่วน
กองรัฐบาลให้ 90เนี่ยคืนแน่ๆเลยนะครับเพื่อจะนำให้รัฐบาลไปใช้ให้กับประชาชนในด้านอื่นๆส่วน110เนี่ยเป็นเงินกองทัพเรือเองเราก็จะใช้ในกิจครั้งเนี้ย
90 ล้าน90
นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับค่าใช้จ่ายที่กองทัพเรือออกเนี่ยเปรียบเทียบกับที่สหรัฐให้เทียบกันไม่ได้เลยนะก็เขาออกมหาศาลโดยที่เขาไม่คิดค่าใช้จ่ายให้เราเลย
ประมาณเท่าไหร่
นะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ